วันนี้มีวันพีกันนะ จะมาพูดนะขี้เกียจพูด ก็จะอัพโหลด47นะฮะ เขาจะมี quest ให้ทำอีก เรากลับไปต่อในสู้ ห้องนี้เสร็จแล้วกัน นะตอนนี้ก็เสร็จแล้ว ไปต่อ โอเค ส่ง ภารกิจนะ หนึ่งแบงก์ก็จัดไป หมดแล้ว โหทำยัง ไงราคาดี เอาทีม ถือไป นี่เราจะ กระโดดนิดนึง ตัดทั้งจะเนี่ยไป ตัดก่อน ตัดตอนเสร็จก่อน เสร็จแล้ว3 รอบ2 รอบ นึกภาษาเลย
เดี๋ยวแพ้
ตัดต่อเลยต่อไป
ขอบคุณใส่กระโปรงโคตรจะ
เราจะเสร็จ
สบู่ใหม่
โอเคตอนนี้ก็มันไม่เสียกันนิดนึงนะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ไป ไม่ได้อ่ะ ส่งแค่10,000เดียวก่อนก็ได้ ก็ส่งใหม่ ไม่ยังไงไม่มีเลย อัปเกรดเวล ลูกเรือกันนะ อันนี้ฮะ อัปเกรดตอนนี้แหละ นอกจากนี้นี่ โซโล่ โซอัพเลย รับ
ก็อยู่ที่ ก็นึกว่ามีถังอยู่ในตู้ ดูแม่มันทิ้งไปหมดแล้ว ไม่มีผักเลย ไม่งั้นใส่ของบัญชีกันนะ
หอ หา
ไม่อ้วนก็เหมือนกัน
เออจะมีอารมณ์พูดไปพูดใหม่หมด
ใส่
อะไร
มอชกอ คืน ตัดต่อ มาถึง3เดือนอันนี้ก็เสร็จแล้วก็ มือจะขาที่2ไม่ใหม่ก็กดไปอย่าง3 ดาว จะยังคีน มากกว่าวิวจะ47ก็จะได้เล่นได้ ไม่มา เหมือนเดิม จะมาครับรอ เฮ้ยครับตอนนี้รอมันนานแสนนานยังไม่จบสักทีกระตุกก็กระตุก กูกระตุกแค่ไหน เลยคะก็ยังไม่มาโอเคงั้นตอนไปตอนที่มันเสร็จเลยแล้วกันนะโอเคปะ เสร็จแล้วแหละแต่มัน เสร็จแล้วไม่ได้กด ทางนี้แทน
กรอกน้ำครับ
โอเค
นะ
หาตั้งนานแล้ว ไม่ได้กดตรงนี้แหละรับของรางวัลโอ้ โห อะไรโอ้โห มันทำยังไง โอเค300ลูกเกลือ เขียไว้ ให้10เพชรเลยล่ะ พระสมเด็จ
ชัวร์แน่ใจ
นี่ พระสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา
ชัวร์ดิ
โอ้ยช่างเถอะกดตรงไหนไหนรับไล่แค่ข้าวสักที หนึ่งดาวอยู่อ่ะ ทำไมไม่หนึ่งดาวด้วย อ๋อ นี่ตัดเกมนี้ไปเล่น Minecraft กัน มาแล้วครับตอนนี้เรื่องติดตัวอย่างนี้ไปเลย เอาให้สื่อหมด สึกนิดนึงอยากรู้จะมีอะไรในนี้ นี่เป็นหลายมอดรวมกัน ไม่กี่มอดหลัก เอามอดนี้มา มอดเซิร์ฟลงเป็นมอดจากเซิร์ฟ เอามอดเซิร์ฟมา ตอนนี้ก็โอเค ใส่ให้ดู ปุ๊บ ไม่ใส่ละ โอเคใส่เลยทิ้งไป เรียกเขาออก E M O N
น้องไม่ได้อีกไป
ไม่ใช่ โอ
ร้องเพลงเหรอ
เค ลองกัน เมื่อกี้ใส่มือทูมา มือทูล่องหนได้
วันนี้ใครคิดจะซื้อตัวนี่คนเนี้ย นะฮะ
ยังไม่จับโฮโอดีกว่า
ควรจะพิจารณาดูดีๆงานเนี่ย โอ้ my god
โอเค E S
มีผู้เล่นใหม่ทำไง
P
ตายห่าเลย
W
อ๋อ
ต้องเป็นตัวเพลย์
บอกเลย GGMP
อ้าว
ก็เล่นตัวฟรีไปนะฮะ
P O K
ก็เล่นตัวฟรี เอานะฮะ
E S P W N
เดสไม่ต้องเล่นเลย
S P A W N เป็นตัว
แล้วบริการไม่ได้ทำเดียวทำเดส
โฮ ขีด โอ โฮโอ เรียกโฮโอบา เดี๋ยวนี่โฮโอตอนท่าเลย
คุณติวเขาไปอยู่ห้อง
อีกนิดเดียว
ไอ้นี่ทำไมอะ ห้องไอ้ไข่เบอร์
เดี๋ยวจับให้ดูเอ้ยของเพลเยอร์ด้วย ของเพลเยอร์อันเล่นไว้คาเท บางชื่อไม่ได้นี่นะโฮโอ เราสามารถจิบโฮโอจะสิ
พูดว่าโดนบัฟมากกว่านะ
ขอจบคลิป
แต่เราว่าเนิร์ฟน่าจะดีกว่า
ขอจบคลิปเพียงนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub กดไลค์ด้วยครับ